แย่มึงถ้ามันหักเหมือนในคลิปอะ
เอาอันใหญ่ๆดิ
มึงถ้ามันหักเหมือนในคลิปอะมึงไม่เอาอย่าวิ่งถ้าวิ่งน้ำหนักจะลงมาเยอะกว่าเดิมแล้วมันจะหัก
แล้วกูต้องคลานเหรอ
แย่ละแต่อีกนิดนึงอาจจะถึงแล้วก็ได้นะเว้ยเพราะข้างหน้าดูโล่งแล้วอะ
อีกนิดนึงถึง อ่ะมึงจะไปก่อนใช่ปะล่ะ แม่งผู้ประสบภัยชัดๆถึงมันจะมันเตี้ย
ด่ากู
ก็บอกความจริง
ใครบอกมาง่ายวะเนี่ย ดูทางก่อน เขาทะลุมิติทะลุตั้งแต่ตรงนี้แหละทะลุมิติจริงๆ ทะลุมิติไปเลยจ้า
คือแกส่งไอ้นี่มาโอ๊ย
Happy birthday to you
ใส่รองเท้าก่อนได้ไหมโอ้ยขอบคุณค่ะ
Happy birthday นะฮะ
เถียงหน้าหรือเปล่า
ใช่ <laughs> ก็ฉันว่ามันอร่อยฉันก็เลย
ขอบคุณค่ะ
ต้องลาดีแหละเอามาคนเดียวเหรอ ภูไม่มาเหรอ
พุ่ม ถึงขั้น
ใช่ไหมวันนี้เราก็เลยมาฉล
ก็ตัดทะเบียนรถออกอยู่
องวันเกิดนะคะที่เขาแหลมที่ราชบุรีนะ
คือบอกมันว่าอ๋อเอาใกล้ๆนะแม่งใกล้3 ชั่วโมงไปกลับปูมเชียงใหม่อีกแล้ว
นี่คือใกล้แล้ว
ไม่
แล้วประเด็นคือเขาแหลมแม่งมี2ที่นะราชบุรีอะ
ตอนแรกพลอตไประยองเว้ยเอ๊ะ แล้วตอนออกมาจากบ้านเว้ยเฮ้ยตอนพลอตมัน3 ชั่วโมงปะวะทำไมตอนพลอต ตอนออกจากบ้านมันแบบ ถึงนี่7 โมงกูว่าไม่ใช่แล้ว
ทำไมถึงไวมากเลยอะถึงไวมาก
<laughs> ไม่ กูว่าไม่ใช่แล้วกูกดผิดไง
แล้วนี่ก็คือแบบว่าใช่แหละใช่แหละมั้งแล้วพอจะนอนก็คือแม่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่เว้ยแล้วเราก็เลยเราจำได้ว่าเขาแหลมที่เราอยากจะมาเนี่ยมันอยู่ใกล้ไร่เมืองเกษมตอนที่เรามาแคมปิ้งครั้งก่อนเราก็เลยงั้นเช็คดูดีว่ามันใช่เขาแหลมนี้ไหม
ขอ interrupt ว่าก่อนหน้านี้ให้ ref ว่า แกจำคาเฟ่ที่แกไปนั่งนานๆได้ปะตอนที่น้องเบาเป็นฮีทอะ
ที่ไหนวะ
คาเฟ่สนๆน่ะภูอะไรนั่นน่ะที่มีต้นสนเยอะๆอะที่แกไปนั่งอะ
อ๋อ
เราก็บอกว่าอย่าไกลเท่าคาเฟ่นั้นไปแล้วขับรถแล้วแบบรู้สึกแบบกูจะออกพม่าแล้วหรือเปล่าคือขับไปยังไงก็ไม่ถึงสักทีอะไรเงี้ยปรากฏอ๋อนี่แม่งแถวนั้นเลยแถวนั้นเลย
อ๋อเหรอ ฉันทำไมไม่คุ้นเลยว่าแกถามแบบนั้นแต่วันนี้เราจะ plan ไปกี่ที่นะเราจะ plan ไป3ที่
อยากไปคาเฟ่หนึ่งแหละ
มีที่นี่เขาแหลมแล้วก็คาเฟ่แล้วก็อีกอันนึงคือเขาทะลุเพราะว่าเราทั้งสองคนยังไม่เคยไป
ใช่
วันนี้เราก็เลย
ทุกคนเขาไปกันแล้ว
พาเด็กๆมา ทรมานร่างกาย
ทรมาน
แต่ก่อนน่ะเลือกตื่นเช้าเพราะอะไรสงสารลูกไม่อยากให้ลูกร้อน <laughs> ทุกวันนี้สงสารตัวเองไม่อยากตื่นเช้า <laughs> มันก็เลยมาโผล่ตอน8 โมงเนี่ยแหละ ทางเข้าจะเหมือนประมาณว่า รถเข้าไม่ได้นะคะ
แต่ไม่ได้เอาไม้โอ้โหอย่าเอาหัวเข้าไปแล้วกัน
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเราว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้เอาไม้ถ้าหมามาก็คือ
นี่ไงไม้ <laughs> นี่ไงไม้
แกเราอยากได้ GoPro อันใหม่มากเลยแต่มันไม่ออกสักที
ทางขึ้นเขาแหลมแกว่าทางไหน ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยจริงๆเราคิดว่าตรงไปอย่างนี้ต้องเลี้ยวขวานะทุกคน อย่าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เนี่ยมันก็ไม่อยู่อยู่ดีว่ะแก
อะไรไม่อยู่
หมายถึงมันก็เอียง
รัดไม่แน่นถ้างั้นอะ ไปเลยครับไปเลยครับข้างบนครับลูก แล้วไงต่อทางนี้เว้ย ทางมันจะเล็กๆอ่ะ
กูทางเล็กกูทางชันเว้ย
อ๋อ เล็กและชัน อือฮะ
จอดรถไว้ เราวางไว้ก่อนแล้วเราต้องลงมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่เราต้องลงมาทางเดิม
เราจะได้วางไว้ตรงต้นไม้ก่อน
เออวางแผนนี้ก็ได้อย่างน้อยก็แบบขึ้นก็นิดเดียว ถ้าเกิดต้องขึ้นมาคนละทางนะ นี่เป็นเขา <laughs> อีกแล้ว
โอ๊ย
คนนี้เป็นอะไรคะ
พอแล้วจุน ไม่คุกขี้แล้วไม่เอา โนจุน
อ่ะมันมีขี้เหรอ
เออมันชอบคุกอะไรแบบ โอ๊ยไม่มีแรงจะดึงจุนมันเหนื่อย
เดี๋ยว คุณแม่คะเดินมาแค่นี้คุณแม่เหนื่อยแล้วเหรอคะ ยังไม่ถึง1 กิโลเมตร
โอ๊ย
สิ่งเดียวที่ทำได้คือทำใจค่ะคุณแม่แล้วชีวิตเราจะสบายขึ้น
แกดูมันดิ
เขานี้เป็นเขาที่เราอยากจะมาหลายรอบแล้วแล้วเราก็มาราชบุรีหลายรอบแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่เคยมาที่เขานี้สักที จนวันนี้นัดกับบ้านสุวาเขาก็เลย อ่ะ งั้นมาที่นี่เลยละกันเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยมาเขาก็ยังไม่เคยมา ทางก็เป็นอย่างนี้นะคะชันตั้งแต่ขึ้นเลยจ้ะ
เจาะ
<laughs> ถ่ายรูปสวยเลยนะเนี่ย
นี่ไงว่ากำลังจะถ่ายแต่ว่า เหนื่อยชิบหาย
<laughs> จะเหนื่อยตอนนี้ไม่ได้มันขึ้นมายังไม่ถึง1 กิโลเลย เป้บอกทำไมแม่ไม่มาล่ะ เป้หยุด เป้หยุด เป้หยุดฮะ เป้หยุดฮะ
โอ้
เป้ยืนท่าดีๆดิ เป้ wait no go up go up go up ขึ้นไปเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เปล่าเราอาจจะแบบหยุดระหว่างทางนิดหน่อยแต่ว่าไม่ต้องรอขึ้นไปเลย
ไม่อยากรอเหนื่อย
<coughs> อ๋อ <laughs> อยากรอเหนื่อย
แดบถ้าตกเขาตายเพราะหนูนะ
<laughs> นี่ไงเลยต้องค่อยๆไป ใช่ป่ะ เก่งมาก ขึ้นไป ฉันมากับแกเนี่ยฉันจะบอกว่าฉันไม่เหนื่อยเพราะอะไรรู้ปะ
ทำไม
เพราะว่าฉันเดินเร็วไม่ได้
อ้าวแล้วปกติเดินเร็วเหรอ
ปกติเดินเร็วดิแล้วพอเดินเร็วก็เหนื่อยมากไงว้า ขึ้นมายังวะ
Do not too fast slow down
ใช่ซู not too fast ลูก
อะไรนะ
ป่าพูดกับซู
โหแกเดินโคตรเร็วเลย
ก็หมาแกเดินเร็วกว่าอะ
Stop ซู เหนื่อย Stop พักก่อน เข้าใจคำว่าพักไหม ฮะ
น่าสงสารเขานะคะเนื่องจากอายุเยอะแล้วหมายังเยอะด้วย น้ำหนักหมา
โหแล้วถ้าแกต้องเดินแบบ ขึ้น ตลอดแล้วแบบเป็นตอบ
โอ้ยแกขึ้นทางนี้ทางนี้ ใช่แก สภาพกูเกือบตายเลยแหละวันนั้นน่ะ พาเพื่อนมาลำบาก
บอกไหมว่าทริปสวยสวย หรือ
พูดยังไม่จบประโยคเลย
ตรงนี้ไม่น่ามีช้อยให้มันเลย
<laughs> อ้าวก็ช้อยบอกเองว่าให้ไปสวยๆหรือไปแบบทรมาน แล้วไม่พอนะ ให้เลือกอีกว่าจะไปที่ไหน
เรา สามารถเกี่ยวเชือกกับ กระเป๋าเธอได้ไหม หมายถึงเชือกตัวเรา
ตลกแล้ว เมื่อกี้เราแทบขี่ต้นไม้ข้ามมาเลย
ซ้ำ
หมามาได้ ปรากฏลิกิ้งหล่นลงไปเลย
ไปสู้ซ้ำ
เรามาดูกันดีกว่าว่าคุณแม่เขาจะข้ามมายังไง
ขายาว
ทำไมเขาดูไม่เป็นอะไรเลยอ่ะแล้วเธอจะมาเล่นอะไรกันบนเขาอ่ะลูก
ขายาวคะ
เออจ้า มันไม่อยากจะให้ดูเลยตอนข้ามมาเนี่ยสภาพกูเป็นยังไง
ทำไงอะ
นั่งคอม แย่มึงถ้ามันหักเหมือนในคลิปอ่ะ
เอาอันใหญ่ๆดิ
มึงถ้ามันหักเหมือนในคลิปอ่ะมึงถ้ามันหักเหมือนในคลิปอ่ะ ไม่เป็นไม่เป็น
หักเหมือนในคลิปคืออะไร
หักเหมือนในคลิปเลยมันหักเหมือนในคลิปอ่ะ
เอาอันใหญ่ๆดิ
คลิปอ่ะ
งั้นกูต้องลดน้ำหนักตัวเองด้วยนะต้องโยนกระเป๋าไปก่อนด้วยนะ
ว่าแล้วต้องเป็นเหมือนในคลิป
เอายังเนี่ยจะโยนอันนี้ไปก่อนไม่ใช่อะไร เพราะว่ากลัวมันบาดมือแก โยนแล้วนะ
เอาเหรอโยนมาโยน
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนแกปล่อยก่อน
โอ้
ขอโทษเจ็บปะวะ
นี่ตั้งใจโยนมาใส่คุณดิ
คือประเด็นกูจะวิ่งไปเว้ย
มึงไม่เอาอย่าวิ่งถ้าวิ่งน้ำหนักจะลงมาเยอะกว่าเดิมแล้วมันจะหัก
แล้วกูต้องคลานไปเหรอ มึงอันนี้แม่งลาวด้วยอ่ะ
ใช่มึงอย่าเหยียบถ้ามึงมาไม่ได้ถ้ามึงมาไม่ได้มึงไม่ต้องมา
ก็เอ๊ะ คือพูดอีกก็ถูกอีกอ่ะเข้าใจปะ เอาไงเนี่ย คือน้ำในกระเป๋าก็เยอะไง
กูตลก
กู ชีวิตค่ะเดี๋ยวก่อนนะกูทำประกันไปยัง
ไม่ ละสองไม้ไม้แรกเนี่ยมันไม่นี่หรอสองไม้
ไม่แล้วคือไม่มันดูมันลาวๆตรงนั้นน่ะ
ไม่แต่มันหนากว่านี่
แต่มันเปราะ
ถ้ามึงคว้ามากูได้อยู่
ทำไมมึงคืออันที่น่าจะไปได้อะคือมีแค่อันนี้เว้ย
โอ้โอ้โอ้ยหมาพยศ กูว่ามึงคลานมา
ขากลับต้องให้กูไปก่อน
ไอ้แดบ
เพราะว่าถ้า อะไร
ไม่ขากลับมึงจะไปก่อนถ้ามึงทำสะพานหักแล้วกูจะกลับยังไง
คือถ้ามึงไปก่อนแล้ว ทำไงก่อน
ทางไกลไม่กลัวกลัวทางเมื่อกี้
มึงมันไม่มีทางเลยอ่ะ
มีเนี่ยถึงบอกไงว่าเวลามีเพื่อนมาด้วยอบอุ่นใจ ยังไงก็ไปได้แต่ถ้าไปคนเดียวอ่ะก็คือหยุดตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
มึง
อะไร
ยากกว่าเดิมอีก ไม้ลงไปแล้วหนึ่ง
อุ้ยไม่เอาอันตรายเกินไปหรือเปล่า
Stop
เหลือกี่ไม้ให้เราเหยียบอ่ะ
สองแต่ไกลๆคือ ไม่เอาโจร อินจุนก็พร้อมไปแล้วเนี่ยไต่แล้วเนี่ย ไต่แล้วเนี่ยดูดิ
แย่ละแต่อีกนิดนึงอาจจะถึงแล้วก็ได้นะเว้ยเพราะข้างหน้าดูโล่งแล้วอะ
อีกนิดนึงถึง อ่ะมึงจะไปก่อนใช่ปะล่ะ
เนี่ยมาแอบดู ไม่น่าไหวอะคือถ้าไม้มันแข็งแรงกว้างๆหน่อยมันก็จะโอเคนะแต่ว่าอันขวามึงเห็นไหม
อันขวามัน
มันงอ
คือไม่มันเป็นทรงไม้เว้ย
ไม่ได้ยังไงหมาก็ไต่ไปไม่ได้
มึงจะกระโดดไกลปะล่ะ
บ้าเหรอขากูก็ยาวอยู่เนาะ
เทป โจร
ขึ้นได้ไหมน่ะ
เดี๋ยวมามีไปรับนะ
ทางนี้น่าจะขึ้นได้แกต้องข้ามมา ไม่งั้น จุดมันปีนอยู่แกกลับไปแกกลับไปดึงหมาแกขึ้นก่อน
โอ๊ยมือถือร่วง
งั้นมึงอะลงไปด้วย
แม่งผู้ประสบภัยชัดๆ
จะให้จุนคาบก็ไม่เคยสอนอีก น่ะไอจุนน่ะขึ้นได้แล้ว ทีนี้ปัญหาถัดมาคืออีแม่ลงไปเก็บโทรศัพท์ ไม่งั้นให้จุน โอ้โหที่คาเฟ่แล้วสรุปขึ้นไปไม่ถึงข้างบนนะเพราะว่าทางดูเป็นอันตรายกับชีวิตมากเกินไปก็เลย กลับเถอะนะ พอกลับเสร็จปุ๊บมา drop อยู่ที่คาเฟ่นะคะระหว่างทางแล้วเดี๋ยวเราไปจบที่เขาทะลุ คิดว่าอันนั้นคงไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะทุกคนก็ไปกันมาหมดแล้ว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาสองท่านใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะก็
ค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกที่นั่งก่อนได้เลยนะคะทางร้านเราจะมีเป็น3โซนนะคะจะมีเป็นโซนคาเฟ่โซนแล้วก็ริมน้ำนะคะด้านนี้จะเป็นโซนคาเฟ่นะคะด้านในจะมีเป็นโซนสวนแล้วก็ริมน้ำนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกที่นั่งก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีพนักงานต้อนรับอยู่ด้านล่างนะคะ
อ๋อสวนกับริมน้ำ
คือไม่ได้จะก้มให้ไอ้นี่นะ คือจะกิน <laughs> เพราะว่ามันจะมันเตี้ย
ด่ากู
ก็บอกความจริง
ใครบอกมาง่ายวะเนี่ย ดูทางก่อน เขาทะลุมิติทะลุตั้งแต่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่บอกฉันหรือบอกหมา
ออกมา
อ๋อ
อย่าลง
นี่แล้วชนให้แล้ว ทะลุมิติจริงๆ ทะลุมิติไปเลยจ้า นี่นะคะจากทางเข้านิดนึงนะคะเหมือนจะผ่านศาลพระภูมิมั้ง ศาลเจ้าที่อ่ะมานิดเดียวนะคะแล้วตรงนั้นมีบ้านคนเดินตรงมานะคะทุกคนสังเกตซ้ายมือไว้จะมีป้ายเล็กๆที่ชี้ขึ้นอันนี้คือทางขึ้นเขาทะลุมิตินะคะเราไป observe ตรงไปให้แล้วนะ ทะลุมิติไปเลยจ้า ไม่มีอะไร <laughs> เราขับไป observe แล้วนอกจากจะไม่เจออะไรแล้วนะคะเรายังได้รอยของกิ่งไม้ที่ขูดรถเข้าอีกนะคะ นี่ให้สังเกตป้ายนี่เขาจะมี ขับเข้ามาอีกนิดเดียวนะคะเจอทางขึ้นเลยไม่ต้องเข้าไปไกลนะคะ ขึ้นไปถึงข้างบนกันแล้วเหรอคะ
ครับ
ขึ้นไปแล้วค่ะ
ไม่สูงไม่สูงครับไม่สูง
ไม่สูงแล้วสวยไหมคะ
สวยครับ
อ๋อโอเคค่ะถ้าบอกไม่สวยนี่หันหลังกลับเลยนะคะ มาที่นี่ไม่ได้ใช้แรงขานะคะ ใช้แรงแขน ในการดึงตัวเองขึ้นไป ทริปพาเพื่อนมาเสี่ยงชีวิตอีกแล้วนะคะ รอบนี้ ก็วิว นี่นะ นี่เราก็อยู่ในโพรงอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็อยู่ในโพรงนะแก
โซโซ
ขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบทำขาสั่นอยู่นิดๆฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Woof Life with Dapper เหมือนเดิมนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย